สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมคุณผู้ชมครับ ทางเกม LINE Rangers เนี่ยก็ซ่อมบำรุงฐานทัพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเซิร์ฟเปิดประมาณ 17:15 น.ของวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ที่ 28 กุมภาเนาะ เข้าเกมมาก็ได้รับตั๋วกาชาครบรอบ 8 ปีนะครับผมก็อย่างที่ผมพูดไว้เนาะว่าตู้กาชา 8 ปีน่าจะมานะครับ มันมาจริงๆนะครับ รับไปเลยครับผม 10 ตั๋วนะ แล้วก็รางวัลจากการซ่อมบำรุงฐานทัพอีก5 ตั๋วนะครับ เป็นตั๋วกาชาตู้ปกตินะครับผมก็ทางเกมเลื่อนเวลาการเปิดนะครับ ก็เลยแบบชดเชยให้นะครับผม 5 ตั๋วนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ แล้วก็ตัวใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ ครบรอบ 8 ปีนะครับ เป็นธีมอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นทีมอะไรผมเองก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องดนตรีเท่าไหร่หรือว่าวงดนตรีเท่าไหร่นะครับผมใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ เทศกาลฉลองครบรอบ 8 ปีนะครับนี่ครับตั๋วกาชานะครับผม ตั๋วกาชา 8 ปีนะครับ สามารถเปิดเพื่อลุ้นรับตัวละครในนี้ได้เลยนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นเทศกาลย่อยตัวละครเพื่อเอาแร่ธาตุ แร่กลางแร่กลางแร่ม่วงอะไรแบบนี้เลยนะครับผมคือแบบดีมากๆสำหรับช่วงนี้นะ แล้วก็ใครที่ขาดตัวดีๆ อย่างเช่นบอสจระเข้มูลดุริยางมาไฟดาวินชีสลีน่าไม้นะครับผมคนที่เศรษฐีอะไรแบบเนี้ยสามารถหาได้ในตู้กาชา 8 ปีเลยได้เลยนะครับ ก็บอกเลยว่าสุดจัดแล้วก็มีการ สุ่มมอบนะครับผมตัวกาชา 8 ปีเป็นจำนวนมากเนาะไม่รู้ว่า เราเนี่ยไม่รู้ว่า ID ไหนจะได้นะ ผมเองก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มี อีเวนต์ต่างๆนานาเนาะ ตามนี้เลยนะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเข้าเกมมาเลยนะครับ ผมแบบเป็นความรู้สึกล่าสุดเลยนะครับ นี่โอ้โห มีกิจกรรม เคลียร์ดาวเคราะห์พิเศษด้วยใช่ไหมเนี่ย เล่นครบ 8 ล้านครั้งก็จะได้ตั๋วกาชา 10ตั๋วกาชา 8 ปี 10 ใบนะครับผมน่าจะแจกยกเซิร์ฟแหละนะครับ <laughs> ถือว่าสุดยอดเลยเนี่ย แล้วก็มี Ranger Pass นะครับผม เทศกาลดนตรีล็อกอ๋อ เป็นทีมดนตรีล็อกใช่ไหมโอเคโอเค ID เกลือผมน่าจะเติมแหละ แต่อันนี้ <laughs> นี่ผมคิดว่าน่าจะทางเกมน่าจะยังไม่ได้เอาออกนะ อาจจะแบบอันนี้หรือเปล่าแบบลืมมาออกเนาะ นี่ครับ Ranger ใหม่ 3 ตัวนะครับ รู้สึกว่าจะยังมีตัวหนึ่งใช่ไหมที่แบบว่า นี่โคนี่ใช่ไหม เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนะครับบราวโคนี่มูนนะครับผม รู้สึกว่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดตัวใช่ไหม โอเคโอเคนะครับผมก็มี 3 ตัวนี้นะ ตัวบราวเป็นธาตุแสงนะครับผมโคนี่ธาตุไม้มูนธาตุไม้นะครับ มาเดี๋ยวขอดูที่ ก่อนอื่นเลยผมขอดูที่สมุดสะสมก่อนอยากดูตัวละครครับแล้วก็จะมาสุ่มแล้วกันนะครับมาสุ่มแบบ ผมจะมาสุ่มหาตัวละครด้วยนะครับผมสัก300 ruby ก่อนเลย ตัวนี้นะครับ เรื่องมันที่โคนี่ผมรู้สึกว่าท่าทางเนี่ยมันเหมือนกับโคนี่โกแชมเปญเลยนะครับไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะเอ้ยเดี๋ยวนะตัว7ดาวก็มีเหรอ ชิปแล้วตัวเกลือต่อไปหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย skill 1ก็โอเคอยู่นะ damage 25 เท่านะครับทำให้ศัตรูชะงักแล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุไม้เป็นไร้ธาตุนะครับ โอเคอยู่นะแล้วก็ damage skill 2 damage เป็นพิษแล้วก็ลดพลังโจมตีแล้วก็ ลดโอกาสเกิด critical ของศัตรู damage 2 skill แล้วก็มีความสามารถ hyper เป็นร่างโคลนนะครับก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าใช้แร่น้อยนะใช้แร่น้อยนะครับผมใช้แร่น้อยเป็นสายว่องไวด้วย เคลื่อนที่ปกติโจมตีเร็ว ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะสำหรับผมมองว่าไม่เท่าไหร่ มูนเจ้าชายกีตาร์เดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อนนะครับผมระยะโจมตีเท่าไหร่ระยะโจมตี260นะก็ ไม่เท่าไหร่อ่ะคือไม่ใกล้เกินไปแล้วก็ไม่ไกลเกินไปนะครับ อ่ะมาที่มูลเจ้าชายกีตาร์นะครับใช้แรกก็โอเคอยู่นะ แบบว่าก็พอประมาณแหละนะครับผมไม่แบกแร่จนเกินไป ขอดูระยะยืนหน่อยดินะครับ เป็นตัวแทงได้นะเพราะว่าเป็นสายพลังธาตุไม้แล้วก็โจมตีระยะโจมตีแค่70เคลื่อนที่ปกติโจมตีเร็วเนาะ แต่ว่าความสามารถเป็นความสามารถสร้างร่างโคลนอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูที่ skill ก่อนนะครับ เพิ่มอัตราการหลบหลีก 30% แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 250% เนาะ skill 1ไม่เท่าไหร่อ่ะ skill 2ล่ะ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูลดการต้านทานของศัตรูแล้วก็ damage 32 เท่าโจมตีให้ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง อันนี้ดีครับผม skill นี้ดีเพียงแต่ว่าติดอย่างเดียวคือถ้าเกิดว่ามันทะลุอมตะเนี่ยมันจะเป็นตัวที่น่าสนใจมากครับแต่อันนี้มันไม่ทะลุอมตะนะครับ เดี๋ยวก็คงจะต้อง ทดสอบแหละถ้าผมเปิดได้หรือว่าคนอื่นเปิดได้นะครับก็ไม่เท่าไหร่นะมาต่อมาดูกันเลยมาต่อกันที่เวลาจักรพรรดิล็อกเลยกว่านะครับตอนนี้ธาตุแสงเป็นสายไหวพริบโจมตีระยะโจมตีเท่าไหร่ ระยะโจมตี380ใช้แรกก็ถือว่า เยอะอยู่พอสมควรแต่ว่าก็ยัง สามารถใส่เกียร์ปรับแต่งได้เนาะ โจมตีเร็วเคลื่อนที่เร็วนะครับผมระยะโจมตี380เนี่ย380เลยนะคุณผู้ชมถือว่าไกลอยู่นะ เฮ้ย ต่อต้านการหลงเสน่ห์ Ranger ที่มีความสามารถนี้จะไม่ติดสถานะหลงเสน่ห์เดี๋ยวคืออะไรอ่ะคุณผู้ชม ต่อต้านการหลงเสน่ห์ความสามารถใหม่นะเนี่ยผมไม่คุ้นเลยอ่ะอันนี้คือความสามารถใหม่นะครับผมแล้วก็มีขัดขวางการผลิตแร่ธาตุคุณผู้ชมธาตุแสงตัวแรกของทางเกมใช่ไหมเนี่ยที่มี combo ตัดแร่เอ้ยไม่ใช่ มูลหมอดูมันมีอยู่นะครับมีมูลหมอดูที่มี combo ความสามารถตัดแร่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่2ป่ะที่แบบมี combo ตัดแร่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวมาดู skill ดีกว่าโอ้โห skill หนึ่งทะลุอมตะยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบเฮ้ย อันนี้มันสามารถไปแก้ทางมูลดุริยางค์ได้ใช่ไหมเนี่ยคือมูลดุริยางค์อ่ะมันแบบสามารถยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบให้พวกได้ถ้าเกิดว่าใส่ skill นี้ไปแสดงว่ามันก็ไม่ยกเลิกก็ยกเลิกไม่ได้ดิเฮ้ยเอาจริงดิแล้วก็ damage 30 เท่า โอ้โห skill หนึ่งถือว่าดีโอ้โหมี buff หลบทักษะและก็ใช้ทักษะด้วยคุณผู้ชมโยกหัว เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจคุณผู้ชมตัวนี้น่าสนใจอยู่นะ น่าสนใจน่าสนใจมากน่าสนใจอยู่ครับน่าสนใจอยู่ เอาว่าคุณผู้ชม เฮ้ยดีอยู่นะดีอยู่นะเอาตรงๆนะตัวละครก็ถือว่าดีอยู่นะ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับผมตามนี้เลยนะเป็น Ranger Pass ซีซั่นที่เท่าไหร่ซีซั่นที่8แล้วนะครับผมของก็น่าจะแบบเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนแค่ป้อมปราการนะครับผม เปลี่ยนแค่ป้อมปราการเนาะโอเค ถือว่าอีเวนต์ถือว่าเยอะอยู่นะเดี๋ยวผมขอดูก่อน ภารกิจพิเศษนะครับ ภารกิจพิเศษนะครับผมนี่เลยนะ มีแจกกบ ultra นะแจกกบ ultra กบแดงกบ hyper 1ตัว โอเค hyper 1ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวตั๋วกาชาครบรอบ8ปีเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกดีกว่าเหมือนกับปีที่แล้วนะครับที่ผมทำคลิปแยกนะครับ โอเค แจกกบ hyper 1ตัวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาดูตาราง login ของ4 ทุ่มคืนนี้แล้วกันนะว่าจะแจกกบ hyper ไหม ตอนนี้เห็นแจกแค่ตัวเดียวนะครับผมใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวขอดูอีกทีก่อนมันเก็บกีตาร์ใช่ไหมโอเคกีตาร์ฉลองครบรอบ8ปี25อัน เก็บในนี้เอานะครับ โอเค แล้วก็ ใน Select Event อ่ะขอดู Select Event หน่อย แป๊บหนึ่ง ผมแบบคือผมคิดว่ามันจะมีSelect Event ธาตุแสงธาตุมืดมาหรือเปล่าอันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูก่อนนะ ขออนุญาตย่อยเกียร์ก่อนนะคุณผู้ชมคือเกียร์มันเต็มอ่ะเอาแล้ว ไอดีสลามผมเกียร์เต็มคุณผู้ชมแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ฟรีโอเคย่อยไปเหอะนะครับยังไงก็ ไม่มีเกียร์ยังไงก็ยังมีเกียร์ผสมอยู่เกียร์แบบเอามาอัปเกรดได้อยู่โอเค Select Event ธาตุน้ำนะครับผมนึกว่าธาตุแสงธาตุมืดจะมานะ เดี๋ยว ตั๋วกาชา5ใบนะครับผม มา แล้วก็นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวใหม่นะครับแล้วก็อันนี้ด้วยนะ เอ้ยเมื่อผมรับแล้วใช่ไหม10ใบแสดงว่าทางเกมเขาสุ่มแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมทางเกมเขาสุ่มแจกแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวขอแลกตั๋วกาชาอีกหนึ่งใบก่อนละกัน มันน่าจะยังเก็บได้อยู่นะครับ โอเคน่าจะยังเก็บเพชรทันอยู่หรอกนะครับกบม่วง1ตัว ขอดูหน่อยว่าผมได้กี่ใบนะครับตัวกาชาตัวนี้ ได้10ใบอ๋อเดี๋ยว ตกใจหมดขออภัยด้วยคุณผู้ชมมันแจก10ใบนี่หว่าขออภัยจริงๆนะครับผมเบลอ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 โอเค เดี๋ยวเราก็มาสุ่มกาชาดีกว่านะครับปิดท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวขอสุ่มเลยแล้วกันนะครับผม มา อยากได้บราวแสงมากคือบราวแสงบราว จักรพรรดิล็อกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ บราวธาตุแสงตัวใหม่นะครับผม ปึ๊บโอ้โหโคนี่กอแชมเปญนะครับโอเค รอบนี้กดรัวๆดูโอ้ทีเล็กซันลี่นะครับผมโอเคบราวนักร้องเนาะบราวจักรพรรดิล็อกโอเค ตัวนี้อยากได้มากครับเป็นตัวที่น่าสนใจมาก ถ้าเกิดว่าได้เนี่ยผมจะจับปั้น max นะรอให้ผม เก็บกบครบ20ตัวก่อนเมื่อมันเหลืออีกประมาณสัก8ตัวนี่แหละสำหรับกบ hyper นะครับผมตอนนี้ โอเค มาฮะ let's go โอ้โหผมลืมแคปหน้าจอเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ใช่สิลืมเว้นระยะในการแคปโอ้โหบราวช็อตเค้กนะครับ ตัวใหม่โอ้โหซัลลี่เมกาแมชชีนนะครับไม่ได้นะ เปิดตอนนี้สุ่มเสี่ยงมากมูนายพลซามูไรนะครับผมนักบูไซมอนนะครับโคนี่เล่นน้ำหูมูนซิวินชันต้นคิมบ็อกเซอร์ไซมอนครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เกลือนะบอกเลยว่าเกลืออย่างเดียว เกลือแบบเกลือสถานเดียวคุณผู้ชมพูดง่ายๆ โอเค อันนี้ต้องใช้30ใบนะคุณผู้ชมเมื่อก่อนมันใช้แค่20ใบก็เปิดได้แล้วแต่อันนี้เขาจำกัดเนาะแบบว่าจำกัดแบบตัวละครให้มันน้อยลงแล้วก็เพิ่มตัวกาชา8ปีให้มันเปิด เยอะขึ้น โอเค ถือว่า ตัวที่น่าสนใจในตอนนี้นะ น่าจะเป็นบราวนักร้องครับผมบราวนักร้องหรือบราวจักรพรรดิล็อกนั่นแหละนะครับ ไม่รู้ว่าตัวธาตุมืดตัวใหม่มันจะมาไหมนะ ต้องรอดูแหละนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมาแหละนะครับผม โอเคมีอะไรที่ผมยังไม่ได้พูดอีกไหมร้านค้าแพ็กเกจมาหรือยังแพ็กเกจยังไม่มานะครับ แพ็กเกจยังไม่มานะแพ็กเกจฉลองครบรอบ8ปีนะครับผม ก็ต้องดูต่อไปเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเค ก็คุณผู้ชมคิดยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ เกียร์7ดาวก็ยังไม่มีอะไรมานะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมผมก็ลืมเข้าไปที่ step พิเศษเลยนะครับผมก็ step พิเศษนะครับตอนนี้ก็มี ดาวเคราะห์ฉลองครบรอบ8ปีนะครับผมก็ มีดาวเคราะห์ที่แจกขนนกด้วยนะครับเป็นดาวเคราะห์ที่มีประจำแต่ละปีนะครับผม ที่แบบโอ้โห ถ้าใครแบบต้องการขนนกก็สามารถเล่นดาวเคราะห์นี้ได้เลยนะมันแจกเยอะมากจริงๆนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีทีม P100 อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถแบบเล่นแล้วมันคูณ2ได้เลยอ่ะคูณ2คูณ3ได้เลยนะครับผมแบบซื้อ1แถม2อ่ะประมาณนั้นครับ บอกเลยว่าสุดจัดแล้วก็เหรียญทองยักษ์กับอันนี้นะครับน่าจะเก็บอันนี้เนี่ยลูกแก้วเหรียญหรือว่า ลูกแก้วเลโอนาร์ดอะไรแบบนี้นะครับผมไปแลกของประมาณนี้ครับเอาไปแลกของเนาะ โอเคครับผมคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับโคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาตเนมินนาบ๊ายบายครับผม